วันที่11กุมภาพันธ์2568ส่วนมนต์20บทครั้งที่40ข้าพเจ้านาะพัง,ง 4, รังสีสุวรรณขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอัจริยบูชาแดชรูบาอาจ้าทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอ คลิปนี้สวดบทที่หนึ่งถึงบทที่11บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัจจาขันชนตุเทวตาสัทธรรมามุนิราชสาสนันตุสักโมสทังสักเพกาเมจะรูเปกิริสิขาระตะเตจันตริเคลมานิภเประเทจะขามตรุวะนคหเนเคหวันทุมมหิเทเต ขุมมาจยันตุเทวาฉลทละลวิสเมยคัคขันธปนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวรวจันังสาธุเมสุนันตุธรรม,มสวรกาโลายามพัทันตาธรรม,มสวรกาโลายามพัทันตาธรรม,มสวรกาโลายามพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรตนะไตร ยิมินงสกเรนธมังอาิชยามะิ่มินสเรนธมังอิชยามะิมิสกเรนัสังฆังอาิพุชยามะบทที่3บทกราบพระศาสนาอรหังสมสมุทโตภควาุังวัังอภิวาเทมิสวากาโตภควตาโมธมังนัมมสมิสุปะปันโนภควโตสาสังโต ขั้งทรังน้ำมามีบทที่สี่บทนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะปะโคตวะระหะโตสัมมาสัาพาามพุทธาาัสสะนะโมตัตสสะปะโคตวะระหะโตสัมาามา,า,าสัมพุทธัสสะนะโมาาตัตสสะปะโคตวะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคม พุทธังสารังกัจฉามิธรรมังสารังกัจฉามิสังฆังสารังกัจฉามิดุติยมปิพุทธังสารังกัจฉามิดุติยมปิธรรมังสารังกัจฉามิดุติยมปิสังฆังสารังกัจฉามิตัดิยมปิพุทธังสารังกัจฉามิตัดิยมปิธรรมังสารังกัจฉามิตัดิยมปิสังฆังสารังกัจฉามิ ᱥᱟᱨ ᱱᱟᱝᱟᱱᱡᱟᱢ ᱯᱩᱛᱷᱚᱢᱮ ᱥᱟᱱᱟ ᱚᱨᱟᱝ ᱮᱰᱮᱱᱟ ᱥᱟᱪᱟᱣᱟᱪᱟᱭᱱᱟ ᱥᱚᱛᱤᱢᱮ ᱦᱩᱫᱩ ᱥᱟᱯᱨᱟ ᱥᱟᱡᱤᱢᱮ ᱥᱟᱱᱟᱝᱟᱱᱡᱟᱢ ᱢᱩᱢᱮ ᱥᱟᱱᱟ ᱚᱨᱟᱝ ᱮᱰᱮᱱᱟ ᱥᱟᱪᱟᱣᱟᱪᱟᱭᱱᱟ ᱥᱚᱛᱤᱢᱮ ᱦᱩᱫᱩ ᱥᱟᱯᱨᱟ ᱢᱟᱛᱤᱢᱮ ᱥᱟᱱᱟᱝᱟᱱᱡᱟᱢ ᱡᱟᱝᱠᱷᱚᱢᱮ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱚᱨᱟᱝ ᱮᱰᱮᱱᱟ ᱥᱟᱪᱟᱣᱟᱪᱟᱭᱱᱟ ᱥᱚᱛᱤᱢᱮ ᱦᱩᱫᱩ ᱥᱟᱯᱨᱟ บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิทิวิโสภวารังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปันโนสุขโตโลเกวิทูอนุตารุริสะธรรมะสัตถิสัจเทอมนุสานังพุทโภคุวะติบทที่แปดธรรมานุสติสวากาโตภกวตานรโมสันทุติโกกายิโกเอหิปะยิโกโอบาลิโกปัสสะตังเวทิตจพุหิยุหิเต Padi gao sangan santi, si padipanu pakuwa tosau, sangko ciu kokwato pakuwa tosau, sangko yaya padipanu kokwato tosau, sangko sami si kokwato pakuwa tosau, sangko yatikang tertari, kuri sayu kani asa, kuri sapuk kala esa, pakuwa tosau, sangko au neyo pa neyo, hangi neyo anceli garani yo anu punya getang logasati. บทที่สิบรัตนสูตรยานีธ่าปูตานิสมาตานิบุมานิวายานิวานตะลิเกสัเพวาปูตาสุมนาผูวันตุอิโทปตตากกาจะสุนันตุคาสิตังตสมะหิปูตานิสามีท้าสัพเพเมตังกะโรสามโนสิยาปะชายาจิวาเาระโอสะฮะรันเดียผลิมตสมะหิเนรักภะทะอาปมัตตา

เอ็มบุทธาเซโตฟาริวันนอีสุจิสมาธิมานันการิดันยะมาโหสมาธินาเอเตนะปะโอมนะวิชาติธรรมปิดเมรตนังปนีดังเอเตนะสะเจนะสุวัติหูตุเหตุขลาอัาถาสตังปะสัตธาจัตตาริเอกานิปานิโหติเตทะกินายา สุขัสสะสาวก้าเอเตสุทินานิมหันตลานิธรรมปิสังเทระตนังบณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุเยสุปายุตามณตตาสะเทนะอิกามิโนโกตมะสาสนมหิตเอปติปัตตาอามตังวิภัยหะตถาหุตมุธานิพุติงพุชามานาอิธรรมปิสังเทระตนังบณีตัง เตนะสัจเจนะสุวัสดิโหตุยทินัะทีโลปะทวิงสิโตสิกยาจตุกิวาเตพิอะสัมปะกัมปิโยตัทูปะมังสาปุริสังวะามิโยอริยะสัจจานิอเวจักปัสสติธรรมปิสังเขรตนังมณีตังเมตนะสัจเจนะสุวัสดิโหตุเยอริยะสัจจานิอิปะวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเท สิกานิยินจาปิเติโหติพุทธสัพพมัสต,ตาตะเตะวังอัธมะมาทิยันติยามปิสังเทรตนังบุญิตังเอเตนะสัตเอนะสวัชิโหตุสหวสาวสัทสนะสัมปทายะปายสุธรรมมาสิตทธาะวันติ สัคยะทิธิวิจิกิจฉิตันจะสีลัพตังวาปิเทัทศิกินจิตศัตูหะทายเยหิจกวิปปมุตโตชาดาพิธานานิอัภพโอกาตุงทำปีสังเฮรัตนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะชุวติหุนตุกิจาปิโสกมังการติปะปังกายนะวาใจรัาเทกะสาวะอัภพโอโซ สาสปะจิชาทายาอาภพตา,พาปิฐะปะทัสาอุตายัมปิสังเฮรัตนังปณิตังเอเตนะสัตเจนะสวะทิโหตุวะนาปะคุมเพยะทาปุสิตาเสคิมฮานามาเซประทะมิงัะทะมาสมิงคิมเฮตะทูปะมังธัมมะวะรังอเทสยย นิพานะคามิงปะระมังหิตายอิทัมปิพุทธะรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญยุวรทุวะรหะโรอนุตโรหัมมะวะรังอเดสิอิทัมปิพุทธะรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุระนังนักวังนัตถิสัมปวังวิราตจิตตายะอิเต ข้าวสมิงเตกีนาพีชาอาวิอรูปหิชนทานิพพันสิเีรายาฐายัมปฏิโปอิทธามปิสังเทรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุยานีท่าปุตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตัลิเทตทาะาตังเทวมโนสัพุสิตังพุท,งทธังนามะสามะชวัติโหตุ ยานีท่าภูตานิสมะคตานิทุมานิวายานีวะอันตาริเกตานาคตังเอวามโนสัพคือจังคังนามสามะสุวติโหนตุยานีท่าภูตานิสมะคตานิทุมานิวายานีวะอันตาิเกตาตาัเอวามโนสัพคืชจังคังังนามสามะสุวติโนตุี่สิบเ็ด นาตานาติยะปริบบทย่อสัพพะโรคะวินิมุตโตจ่าัพโรคาวินมุตโตศพสันต์ตาปวัชิโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุโตจตุวังเพราะว่าพิติโยรุวัชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตผวัตวันตรายุสุขี พีคายุโกเพว,วะวอภิวาทานาสีลิสนิจังพุทธาปัยิโนจัตตารโรธรรมมาวตจันติอายุพโนสุขังพระลงังคลิปถัดไปบทที่11ถึงบทที่1 4